มันวอน อยากบวก แสงสีเสียงครับ แหม
พี่ต้องมาช่วยผมหน่อยอะ
เมืองหลวงมีเท่าไหร่ เมืองหลวงป้องกันแค่400กว่าเองไปลุย
Okay.
แหม นึกว่าเล่นแบบเป็นพ่อค้าจะไม่ได้ลบซะแล้วลบอยู่ดี
Task Force 1,000กำลังไประบบที่พอเพิ่งยึดไปจะช่างหัวมัน
ไหน
มันไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วเหรออ๋อช่างมัน
ไปทางขวา
เราได้ดาวนี่ เราได้ดาวเราได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว และนี่ก็เมืองหลวงด้วยที่เราจะไปเนี่ย มันจะไม่กันเมืองหลวงมันจะไปตรงนู้นก็แล้วแต่มันอันนี้เป็นไงอันนี้ก็70บุกได้เลย ซีรันจะบุกหรือจะให้พี่บุก
พี่บุกลงไปเลย
จัดไป เฮ้ยอ๋อมันไม่มีดาวไม่มียานในนี่มาด้วย
Commencing seizure of planetary asset.
มัน ไปที่ดาวเรานะแต่ว่ามันไม่มียานในนี่มาด้วยเขาเรียกอะไร
มัน
Research actualized.
ไม่มียานภาคพื้นดิน
ยานภาคพื้นอ่ะ
Okay.
Planetary market secured.
เรียบร้อยยึดเมืองหลวงแล้ว
ย้อนกลับไปซิตูล่าก่อนอะ ไล่ล่ากองยานมันอะทำลายไม่ให้เร็ว
ได้ เอ้าใครตายวะ ไล่ล่ากองยานมันแต่ถ้ามันหนีอีกอะถ้ามันหนีอีกเราไป ลาซอนนะ
ๆถ้ามันหนี หนีแล้วเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ยมันหนีแล้วเนี่ย
เราจับมันทันไหมทันไหม
มันวิ่งกลับมาแล้ว
ทัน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  มันวอน อยากบวก แสงสีเสียงครับ แหม
พี่ต้องมาช่วยผมหน่อยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับกองยานพระเอกตามหลังมาพระเอกมาทีหลัง มาแล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เรียบร้อยหายไปแล้ว ไปที่ไหนดีอะตรงนั้นมีดาวตรงนู้นก็มีดาว มีทางเหนือกับทางใต้อะข้างใต้มี2ดาว แยกไหม
ก็ไม่อย่าเพิ่งแยกเพราะว่ารอบที่มันพังนี่มันพังไปแค่2ลำเท่านั้นเอง
งั้นไปข้างหน้าไปทางใต้ก่อนเพราะมันมี2ดาว อ้าว มันหนีไปอยู่ตรงนั้นพอดีด้วย700ลำเอ้ย700 ไอ้
ตาม งั้นก็ตามไปเลย
ตามอยู่แล้ว
Okay.
เปิดละก้อน
เฟือก่อนก็ได้แล้วก็ขึ้นเหนือไปไม่เอาดีกว่าไปทางตะวันซ้ายตะวันตก
มันจะยอมให้พี่ถล่ม ไปเรื่อยๆจนไม่ยอมแพ้เลยอะ
มันควรจะยอมนะนี่มัน 46% แล้ว
เออ
จริงๆเราไม่ได้ขออะไรมากเราแค่ขอเข้าไปเปลี่ยนรัฐบาลเขาเฉย
โอ้โห
ๆ <laughs> นั่นก็มากแล้วว่ะ
ถ้าให้ status quo ตอนนี้ก็ได้เลย
ไม่ ต้องวอโก
แล้วพี่รู้เปล่าว่า status quo ได้ยังไง
ก็มันได้อยู่แล้วนี่
สิ่งที่เราจะได้จาก Status Quo ตอนนี้คือดาวไหนที่เรายึดได้ก็จะกลายเป็นดาวที่เปลี่ยนความคิดไปแล้ว
อ๋อไม่ต้องอ่ะเอาให้จบเลยดีกว่า เอาให้แบบทีเดียวหมดอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีดาวถล่มก่อน จิรันจะลงไหมตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมลงเองก็ได้
โอเคงั้น เดี๋ยวพี่ไปลงระบบหน้า
งั้นกองยานตามไปเลยเดี๋ยวยานไอ้นี่ยานคนค่อยตามไป
มีแค่ไหนเนี่ย มีแค่78เอง งั้นเอายานกองยานไปลุยนู่นเลยเฟอร์รากอน
โอ้ ผมแค่600แค่600เท่านั้นเองน้อยมาก
เอาเปรียบเขาจริงๆ แต่ก็นั่นแหละนี่คือสงคราม
เหมือนพี่แหละ เรียบร้อย
ลงมาแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
จิรันเอาคนลงไปแล้วเหรอภาคพื้นน่ะ
เสร็จแล้วยึดแล้ว
อ้าว
เมซิมนะไม่ใช่ฟารากอน
อ๋อเมซีมันมี2ดวงจิรัน
จริงไหมเนี่ยผมมองไม่เห็น
นี่ไงดวงไอ้นี่อีกดวงนึง มี2 ดวง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กลับไปเดี๋ยวให้กลับไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้ก่อน เรียบร้อย โอ้ระบบนี้มัน3กี่ดวงเนี่ยโอ้ย มีกล้องอ๋อหายไปแล้วหนีไปแล้ว ระบบดาวคู่ Planet มันอยู่ไหนเนี่ยพี่หาไม่เจอ จิรัน
อืม
Planet มันอยู่ไหนเนี่ยที่เฟอร์รากอนเอาเจอแล้ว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 78เขาไม่ค่อยมีกองกำลังป้องกันเท่าไหร่
แป๊บหนึ่ง
คงคิดว่าตัวเองอยู่ใน Federation แล้วจะปลอดภัย <laughs> หารู้ไหม ว่า
โดนถีบอย่างรวดเร็ว
โดนถีบ
63แล้วอะ
ลงไปลุย
เมื่อไหร่มันจะยอมแพ้วะดีวะ เลข50
Commencing seizure of planetary asset.
ลงไปรุยลงไปรุย
Planetary market secured.
เรียบร้อย
War declared.
เอ้ยวอร์ดีเคใครวะไม่เกี่ยวกับกูอ๋อซาสึเกะโดนแล้ว
Regime of Purus กับ Saber
ไอซาสึเกะนั่นแหละ เอาละพี่จะไปทางตะวันตกสุดนะ
Okay.
อิสนอเนี่ย
นึกว่าขึ้นไปลาซอนก่อนเอาไปอิชนอก็ได้
ไปอิสนอก่อนไง ลาซอนมันมีใครป้องกันอยู่ไหมอะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ยานคอโลนีแต่มียานคอโลนีนั่นแหละประเด็นมันจะไปตั้งดาวเพิ่มป่ะ
มี 500 ตั้งเราเพิ่มก็ยึดเพิ่มไม่ต้องกลัวมึงตั้งทันกูยึดก็แล้วแต่มึงดิ <laughs> จิรัน
ชั่วร้าย
จิรัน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 ไม่หนุ่มกางเกงฮิฮิ
ที่อยู่พอแต่งานไม่พอ
พวกนั้นคงงงว่ะเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไอ้สองคนนักซื้อทาสนั้นมันไม่มาซื้อเลยวะ ดูบ้าน
<laughs> จะซื้ออะไรบ่อยขนาดนั้น
ดูบ้านกูด้วยกูไม่มีบ้านให้ทาสมึงอยู่แล้วนะ งานก็มาแย่งงานกู
Incoming transmission.
เอ้ยใคร association มาวะ
ถ้ามันไม่ขอพี่มันก็ขอผมเนาะสลับกันขอ
ไอ Union of Losawata Prime เอาไหมอะ
โลซาบาตาไพรม์
เดี๋ยวนะ เอ๊ะมัน ไม่ต้อง อ๋อ association เฉยๆใช่ป่ะ
ใช่แค่
ก็ได้นะ
association ให้มันไปเถอะ
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องตีมันอยู่ดีอะ ตีมันเปลี่ยนความคิด
Okay.
กดดันไว้
เฮ้ย
Starbase under assault.
นี่ไง เฮ้ย มันมาโจมตี อ๋อ ตรงนู้นไม่เป็นไรฮะ
อยู่นู้นน่ะ
เป็น
กองกำลังเยอะมากเหลือ500
500 โดนไล่ตี
ผมสงสัยมากเลย Confederacy of Alpha Prime เนี่ย
ทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมไปสร้างกองกำลังยานใหม่ตอนแรกเห็นมัน overwhelming ก็งงเอ๊ะทำไมมันเป็นไอ้นี่เหรอวะมันก็ไม่น่าจะใช่ foreign นะ
รัน
กองกำลังตัวเองกากเฉย
เออ พี่เห็นจีรันเป็น inferior มังกร เจ้ามังกร ทำไมจะต้องเป็น inferior ได้
เฮ้ยแต่กองกำลังภาคพื้นเราเก่งซีเรียส
อ๋อ เน้นใช้กำลังเนี่ย <laughs> เน้นมาถึงก็เขาไปใช้กำลังอย่างเดียวเลย ลุยเลย
มาถึงก็พ่นไฟใส่หน้าเลยแล้วจับฉีกกระชากล่างจนกระจุยเป็นแหลกเป็นชิ้น
ยานเยินไม่สน เน้นพ่นไฟ
บินไปพ่นใส่มันได้ได้ทำละ
<laughs> ไม่ต้องขึ้นยาน
เมื่อขึ้นยาน
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยอะ
เดี๋ยวขึ้นไปลาซอนไหม
ขึ้น เดี๋ยวขอลงที่ดาวนี้ก่อน
อ๋อมันตั้งใหม่ด้วยตั้งที่ซานยึดซานคืนมั้งเนี่ย เมืองหลวงมันอะ
เหรอ
ใช่แต่มันยึดได้แค่ starbase มันยึดดาวไม่ได้
Commencing seizure of planetary asset.
นี่นะฮะ ส่งทหารลงไป เรามีกำลังรบ700กว่า มันเหลือเท่าไหร่ 20 19 15 11 6 เรียบร้อย
Planetary market secured.
อู้
War declared.
ใครวอร์ดีแคลร์วะ
อ้าวไปตีกันดีกันเนี่ย
ไอ้นี่อีกแล้ว เอวาพรามอีกแล้ว
เอวาพรามกับล็อกซิโคเดียมตีกัน
เราคงอยู่ข้างไอ้ลอซิโคเดียมมากกว่า
ล็อกซิโคเดียมมันจะพังแล้วพี่
เฮ้ย มันเป็นไทม์ไมล์นี่หว่า เอวาพรามเป็นไร
แต่เอวาพรามก็ไม่ชอบขี้หน้าเรานะ
ไอ้นี่หนีไปแล้ว ยานพลเรือน และยานก่อสร้าง แล้วก็ colony ship กำลังหนี
Upscaling complete.
โอ้พี่ทำงานแล้วกันผมนั่งเฉยๆดีกว่า
โห มันเป็นคนอย่างเงี้ย พี่ก็ว่าเห็นกองทัพพี่เคลื่อนไหวอยู่คนเดียวสักพักละ
<laughs>
<laughs> โถ่เอ้ย
ตามพี่ไม่ทันอ่ะตามพี่ไม่ทัน
จิรันจิรัน จิรัน จิรันไม่นุ่งกางเกง ฮิ ฮิ
อ้าวโดนผลักเหรอโดนใครผลักวะ
ไม่ได้โดนผลักอะแต่ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุเอาจบแล้วชนะแล้ว
อ้าว ฆ่าตัวตายเหรอ
ไม่รู้ดูเอาเองแล้วกัน ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้โห
victory
เดี๋ยว stop ก่อนอยากดูว่าแนวคิดมันเปลี่ยนไหม
ไหนอะ
โอ้โหเปลี่ยนเป๊ะเลย
เป็นแบบเราเลยฮะ
เป็นแบบเราเลยเป๊ะ
โอเคแล้วก็เข้าเฟซเลย Association Status
Okay.
โหวต yes ด้วยนะครับ อ้าว นาฬิกาปลุกดัง จิรันทวชัยอ๋อนี่เราปิดอยู่นี่หว่า yes ยัง โหวตเลยแล้วรับ
โอ้แล้วโอ้มันเป็น corporate ด้วยมันกลายเป็น corporate ด้วยมั้งเนี่ย
ฮะ
มันกลายเป็น corporate ด้วย
เออว่ะ Peaceful Trader ชิบหาย
ทำการค้าไม่ได้อีกแล้ว
แล้วคิดดูเราต้องเปลี่ยนคนพวกนี้ทั้งหมดเหรอวะ
มันก็น่าจะมีคนยอมเข้ากับเราบ้างอะสงสัยต้องทำกันทั้งประเทศนะเหนื่อย
ทั้งกาแล็กซี่ ก็บอกวันว่ามันน่าจะมีนะมันมีแบบมีการทูตแบบขู่นะ surrender or die อะไรก็ว่าไป
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออ surrender or die จะได้ไม่ต้องเหนื่อย เอามันกลับมายังเอามันกลับเข้า Federation แล้ว
กลับเข้ามาแล้ว
ยังไม่กลับเลยคุณ
อ้าวนึกผมนึกว่าพี่ชวนแล้ว
นี่ พี่ชวนเจรันต้องโหวตด้วย Association น่ะ
Upscaling complete.
แล้วก็ Invite Federation Commercial Path
เออบวชอะไรก็ไม่รู้บวชไป
เออนี่ใครเนี่ยใครเปิดชายแดนให้วะ เฮ้ยจริงวะเนี่ย Foreign Empire เปิดชายแดนให้พี่ทำไมวะอ๋อเป็นไอ้นี่เป็นXenophile
Foreign Empire อ่ะ มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อ
Enigmatic Observer Black Cutter Forerunner ใช่ไหม
ใช่แบ็คคัตต้านั่นแหละ
อู้
มันอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวดูก่อน
ไอ้จ้า Black Cutter มองผมเป็นเหมือนกับลูกเออ
จริงดิ
จริงไหมเนี่ยเออมันบอกว่า
อ้าวพี่เหมือนกัน
จากจักรวรรดิ Foreign จักรวรรดิที่ลุ่งหล่นนี้มองเราเป็นดั่งลูกน้อยที่ต้องการการชี้นำแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมอบของขวัญให้เป็นเทคโนโลยีใหม่ทรัพยากรหรือไม่ก็เป็นยานให้กับเราน่ะ
ดีมากครับเพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เอามันเข้า
Okay.
Federation เลยทุย
ทุยมันคงจะเข้าหรอกแม่
<laughs> กระจิบกระจ้อยเหลือเกิน Federation เรา นะฮะ
อืม
ตอนนี้เรามี3แล้วป่ะ Federation เรา
ใช่
เย้
ใช่แล้ว
เพราะเราไปตบกระบาลเขาแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ให้เขาเรียบร้อย
แล้วก็ลากเขาเข้ามาทุย
<laughs> ก็ตบกระบาลเขาแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ให้เขาเป็นพวกเรา
อืม
โคตรเต็มใจเลย โอเคครับ เป้าหมายต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
ก็เราก็หาทางทำเหมือนเดิมนะครับ
นั่นคือลากคนเข้า Federation ด้วย
ลากคนเข้า Federation ให้ได้เยอะๆด้วยวิธีใดๆก็ตามที่เราทำที่เราจะมีปัญญาทำได้นะ
วิธีใดๆ ก็ตาม ไอ้นี่มันเกลียดพี่มากเลยนะ ออสคอกตอนนี้ก็เราเพิ่งเตะมันออกจากเฟสนี่เราก็เอามัน
ก็เราเพิ่งเตะเราเพิ่งถีบมันออกมา
เราก็เอามันเข้าดิออสคอกอยู่ไหนวะเนี่ย
มันคงจะเข้าเราหรอกแม่
ไม่ก็เอามันเข้าด้วยกำลังไง
โอ้โห มันเป็นอะไรเนี่ย egalitarian
พี่ยังพี่หาบ้านไม่เจอบ้านอยู่ไหนเนี่ยออสคอก
pacifist โอ้โหได้ข่าวว่าอยู่ติดพี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อชมพูนี่ไงเจอแล้ว โอเค ก็มันปิดชายแดนของเราเราก็ปิดชายแดนกับมัน close border ไปเลยครับ
ผมคงต้องสร้างยานก่อนนะพี่คงต้องรอสักพักแหละ
อ๋อโอเคงั้นเราก็กลับมาเขาเรียกอะไร ฟื้นฟูก่อนเพราะเราเพิ่งลบมา
Okay.
อืม
โอเคครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะปั๊มจะเปิมอะไรก็ จะปั่นราคาอะไรก็บอกกันนะฮะ จะได้
เราไม่เลิก
ไม่เลิกเดี๋ยวมันแก้บั๊กหรือยังวะเนี่ย <laughs> น่าจะยังนะ
<laughs> ยังหรอกแหม ไม่รู้มันเป็นบั๊กจริงหรือมันยังไงกันแน่ก็ไม่รู้แต่จริงๆนี่มันควรจะเป็นบั๊กนะเพราะว่าแบบ
และ มันควรจะเป็นบั๊กเลย
มันไม่น่าให้ผู้เล่นมันไม่น่าให้ผู้เล่นปั๊มของได้ง่ายขนาดเนี้ย
พอมีอันนี้ก็สามารถ ที่จะสร้างเป็น Industry ได้นะครับ เพราะว่า Industry มันใช้ Maintenance เป็น Rare Crystal นะครับ เพราะเราเพิ่งซื้อเมื่อกี้ Industry เราต้องใช้ปะ ก็ยังบวก10อยู่ก็ไม่เป็นไร ที่แย่คืออาหารฟูดติดลบ
อืม กลัวอะไรเงินมีเยอะแยะ
ไม่สร้างใช่ปะ เราจะไม่สร้างกันเลยใช่ไหม
เออซื้อเอา ซื้อเอากลัวอะไรเงินมีเยอะแยะ
<laughs> บ้า ก็สร้างหน่อยป่ะ เดี๋ยวแม่งวันไหนมันแก้บั๊กขึ้นมานี่ <laughs> งานงอกเลยนะ <laughs>
ไม่เงินอะไรบวกเยอะอยู่ไงแล้วก็บวกเงินไปเรื่อยๆบลาบลาบลา
บลาบลาไป
ใช่ อ้าวประชากรตอนนี้แม่งเริ่มไม่ทันแล้ว
ซื้อทาสสิครับ โอ้โห พอเราเลิกซื้อทาสแล้วมันมีทาสเหลือเยอะมากเลยอะตอนเนี้ย เอามาหน่อย เอาไอ้3หัวมาหน่อย2ตัวพอ ไอ้นี่อย่างละตัว จะได้มีหลากหลาย นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขอย้ายบ้านให้มันก่อนนะ เพราะพี่กี้พี่เอามา3ตัว แล้วก็ที่นี่เป็นไมล์เป็นนี่ครับ
Ships upscaled.
ที่นี่เป็น mining world นะครับ เป็นเมืองที่แบบจะได้โบนัสเหมืองอีก 5% นะครับ ผมก็สร้างเหมืองเต็มที่เลย แล้วก็สร้าง ตัวคูณเหมืองด้วยนะ อ้าว อยู่ไหนวะ อัปเกรดกองยานก่อน
Incoming transmission.
Incoming transmission อ้าว เกิดอะไรขึ้น Association หรือเปล่า ใช่ มีคนขอ Association มา แต่เขาเป็นพวก ทาสกับพวกบ้าสงคราม ถ้างั้นเรา พี่ว่าเราไม่ต้องรับดีกว่าวะ เดี๋ยวมันมาเราก็ ไอเนี่ย มันก็โหวตไม่ตรงกับเราอีกอะ เพราะมันความคิดเห็นไม่ตรงกับเรา
หมายถึงอะไรอ่ะ
เขาอะเป็นพวกแบบว่าค้าทาส แล้วก็เป็นพวก บ้าสงครามอะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเป็นผู้ว่าสงครามมันต้องบวชสงครามทุกอย่างดิวะใช่ป่ะ
นี่หมายถึงใครน่ะ
ซิดิมาตัส
ซีดิมาทัสนี่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเนี่ย
ไม่ได้เป็นแต่ว่าเขาขอ association มา
แต่ทีนี้คือไอ้ โจนัสเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่โจนัสดิ
ใคร
ประเทศอะไรเนี่ยประเทศเลวิสเนี่ย
เลวิส
ผมอยากรู้ว่าศัตรูเขาเป็นใครเพราะเมื่อกี้เขา ยกเลิกสัญญาการค้ากับผม
อ้าว เลวิสศัตรูของเขาก็คือ เขาประกาศเป็นศัตรูกับอ๋อ
ซานามิ ถึงว่าล่ะ
ใช่เขาเป็นศัตรูกับซานามิเพื่อนสหพันธรัฐเรา
อืม
ก็เอาเขาเข้าสหพันธรัฐสิครับ
ปล่อยไป เขาไม่เข้า
ไม่ด้วยกำลังไง <laughs> เราสายการทูตจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ ทำเฮ้ยแต่จริงๆแล้วทำแบบนี้มันง่ายกว่าไอ้นี่นะ
แล้วมันชนะง่ายด้วย
อืมมันไม่ต้องไปไล่ยึดดาวที่เราต้องการนะ
ไม่ต้องยึดทุกดาว แค่ไปเปลี่ยนรัฐบาลเขาปั้งจบ
แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วก็ผลประโยชน์กัน
happy ending
happy ending <laughs> ใช่
โฮเฮเฮฮา
เดินจูงมือกันทุยอ่ะเอาไงดีอะคนนี้เอาไหมอะเอาไม่เอา association อ่ะ association ก็เอาไปเถอะ
Association ก็เอาเหอะเอาไปหมดแหละ
ให้เขาไป เขาพี่โหวตแล้วนะเอาเป็นว่าเรารับ association ได้แต่เราจะไม่รับเข้ามาถ้าความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันเป๊ะ
Upscaling complete.
อย่างนั้นก็ได้แหละ
Okay.
เพราะว่าเดี๋ยว
แต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามา ถ้ามันไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยมันก็จะไม่เข้านะ
แต่ว่าเวลาเราโหวตทำสงครามกับใครมันชอบมีปัญหาไง ชอบแบบไม่เอาอย่าทำเลยอะไรเงี้ย
อืม
กูก็เลยเตะมึงออกแม่งแล้วก็ทำสงครามกับมึงเปลี่ยนรัฐบาลมึงแม่งเลยอะไรเงี้ย
ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะอย่าเอา pacifist เข้ามา
เราไม่ได้รอบนี้เราไม่ได้เล่นแบบบ้าสงครามนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นแปซิฟิกไง
อืมเรานี่ขนาดไม่บ้าสงครามทำสงครามเขาไปทั่ว
<laughs> นี่ขนาดเป็นบ้าสงคราม <laughs> ลุกลานไปทั่วเลย
<coughs> ตีตีตีกับเขาไปทั่วเลย
<laughs>
สมาชิกก็มีแค่สามปะโถ
รายต่อไปก็เอาออสคอปนะเดี๋ยวเราเพิ่ม อะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ได้
เดี๋ยวนะพี่อลอยเต็มว่ะอย่างนี้ต้องขายไม่เอาไม่ขาย
ผลิต
จีรันจะเอาป่ะถ้าไม่เอาเดี๋ยวพี่ขายสักนิดนึง
Upscaling complete.
ขายไปเถอะ
งั้นพี่ไม่ขายเพราะพี่ขายมาก็ได้เป็นเงินซึ่ง
Upscaling complete.
เครดิตเรามีไม่จำกัดอยู่แล้วนะ พี่ขอเป็น สร้างไซโลอะไรไว้ สักหน่อยดีกว่า
นักวิทยาศาสตร์
มองเทงอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
สตาร์โฮ ตรงนี้ก็สตาร์โฮ
ไว้อะไร2 วิ อ่ะโอเคเสร็จแล้วต่อเลย
<laughs> ยังไม่ทันได้เศร้าเลย <laughs> เฮ้ยรอกูเศร้าแป๊บนึงก่อนได้ไหม
<laughs> นี่ไงเลวิสโบรกกับพี่เรียบร้อยแล้วเขาไม่ชอบ
<laughs> ก็แล้วแต่ยังไงเดี๋ยวสักวันนึงก็ต้องเข้าอยู่ดี
อืม ชั่วร้าย
<laughs> ก็ต้องเข้าด้วยวิธีการใดๆไงยังไม่ได้บอกเลยว่าวิธีไหน เออซึ่ง
ถ้าเข้าดีๆเราก็ไม่ว่าอะไร
Ships upscaled.
เออเข้าดีๆก็มา
แล้ว ลาวิสก็เป็นอะไรเนี่ย egalitarian กับ militarist
ก็จริงๆก็ควรจะมากับเราได้นะ egalitarian
จริงๆไม่เราเป็นมิตรกับศัตรูเขา
อืมใช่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 
ก
เขาก็เล็ยงอนเรา
คีรัสกี
งอนซะเลย
ใช่เรื่องไหมเนี่ย เราควรจะร่วมมือกันไม่ใช่หรือแต่ข่าวว่ารอบนี้มี
แหม ใช่ ใช่
Endgame Crisis ด้วย
เออเราควรจะร่วมมือกันแล้ว <laughs> ใช่
<laughs> รู้สึกอยากกด trade ไอ้นี่มากเลยอะกด trade ที่มันสู้กับพวก foreign อะไรพวกนี้ได้ดีหรือว่าพวก Endgame Crisis ได้ดีเลยเนี่ย โคตรกลัวเลย
อืม
กลัวสู้ไม่ได้
Endgame Crisis นี่มันสู้ยากนะอืม
ไม่ใช่เลยหรอก มากอะ เคยละ
เคยเหมือนกัน <laughs> น่าจะเคยกันทุกคนนะ
แตก
<laughs> ในที่นี้
แตกและแหกกระจุยกระจายเละเทะเป็นเศษเนื้อ
เออ เรา
<laughs> สู้มาได้
เราควรจะ พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะแล้วก็ควรจะมีมิตรเข้าไว้ด้วย <laughs> mid game ประมาณ 2003 2004 ประมาณนั้นถ้าพี่จำไม่ผิด
เออก็เนี่ยก็จะถึงแล้วนี่2280แล้วอีก20ปีก็ถึงแล้ว
อ้าวชิบหายละ mid game เดี๋ยวนะไอ้ Marauder มันอยู่ไหน
บราเดอร์อยู่ที่เดิมมาแหละอยู่ข้างล่างเนี่ย
อยู่ออสคอป มันต้องมี3ที่ดิ Marauder ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
ก็เราเจออยู่แค่นี้ไงที่อื่นเรายังไม่รู้ไงว่ามันอยู่ไหน
ก็ หวังว่ามันจะไป mid game ตรงอื่น <laughs> อย่ามา mid game แถวบ้านกู ใคร peace offer กันเนี่ย
อ้าว ดูเหมือนคีรัสเขาเริ่มตีกันแล้ว
เลิก เลิกตีกันแล้ว เลิกตีกันแล้วก็ดี
คีรัสไปทำ defensive pact กับ คีริ
หลังจากเลิกตีกันก็ไปทำ defensive pact กับอีกที่หนึ่ง
ใช่
ซึ่งกันว่ากันเดี๋ยวพอกันคราวหน้ามันมาตีใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
ก็ ถือเป็นตัวเลือกที่ดี
โอ้พอไปทำสัญญาปุ๊บ non aggression pact พี่แกพังทิ้งเลย กับอาวาพราม
อืม อ้าวก็ไม่กลัวแล้วไง
ไม่กลัวแล้วไง
อืม
ไอ้ Regime of Quiras เนี่ยไอ้ผีเสื้อเนี่ยเป็นอะไรกับพี่ปะ
พี่ได้ยานทำไมยานเอ้ย เอา energy กูไปแล้วกันไอเห็ดเอ้ย <laughs> โดนเรียกค่าไถ่แล้วนะอ่ะไหนเหรอใครเหรอ
ผีเสื้อ
Special project actualized.
ชื่ออะไร
Regime of Quiras
Situation log revised.
ผีเสื้อครับผีเสื้อ
เป็นอะไรไหมเหรอไม่เป็นก็บวก45
เออแล้วทำไมถึงไม่มันบอกว่าไม่ยอมเข้ากับพี่อ่ะ
แต่มัน มี association อยู่นี่
แต่แนวความคิดตรงกันข้ามกันอ่ะ
อ๋อเขามีในความคิดเรื่องทาส
เขาเป็นเผด็จ เขาเป็นเผด็จการ
อันเดียวกันปะเนี่ย
แม่แม่เจ้าผีเสื้อเป็นเผด็จการ
ผีเสื้อเผด็จการ
<laughs> นึกภาพไม่ออกเลย <laughs> พูดตรงๆ
ท่านผู้นำผีเสื้อ Supreme Leader Butterfly ซานามิเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ยซานามิซานามิแต่ว่ามันเป็น fanatic อะไอ
เยอะมากเลย
fleet power มันอะพี่อยากให้มันแกร่งกว่านี้อะครับ
คงยากอะพี่มันต้องไม่ใช่เร็วๆเนี้ยต้องรอไปสักพักหนึ่งอะ Federation มันต้องพึ่งเราสองคนแหละเป็นหลัก
อืม
ตอนนี้เพราะมันมีอยู่แค่3คน
ก็เหมือนปลูกต้นไม้ไป
แล้วเราเพิ่ง ใช่แล้วเราเพิ่งกระทืบเขามา
ใช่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 เป็นที่เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงยังเจ็บอยู่
หมาดๆเลย สมควรจะเจ็บแหละ
<laughs>
เนาะ
เจ็บที่ต้อง รู้
เจ็บนี้อีกนาน
อื้อหือ
เจ็บนี้ไม่ลืม
อื้อหือจิรันอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย มีดาวอาหารไหมโอ้ดาวแรกก็ค่อนข้างจะดาว food นะ มันก็ใส่ คูณ farmer 15%เข้าไปแล้วกัน
ต้องส่งโทริโกะไปหาไหม
โทริโกะเหรอ
<laughs> อ้าวจริงปะเนี่ยเจ๋งมากเลย
อะไรเหรอคะ
Regime of Kiras เดิมทีเป็นเผด็จการใช่ไหมตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยแล้ว
Research actualized.